บันไดก็ยังไม่ไม่ชันเท่าไหร่แรกๆยังไม่ชันนะครับแต่ขึ้นไปข้างบนชันกว่านี้เยอะ เริ่มชันขึ้นหน่อย คนก็ เริ่มสายแล้วคนก็เริ่ม เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ มาเที่ยวที่นี่ได้หลายวัดนะครับมาก็ วัดถ้ำเสือวัดบ้านถ้ำ มี จากตรงนี้ก็ไปได้อีกนะครับจากตรงนี้ยักษ์นะ มาเส้นเดียวกันเลยเนี่ยครับไม่ไกล มาทีเดียวได้หลายที่เลยนะครับ เราไปด้านบนกันครับ ไม่ได้ตัดต้นไม้ โอ้ย ถ้าตัดต้นไม้นะครับจะเห็น วิวสวยไปยันเห็นยันวัดบ้าน วัดถ้ำเสือนู่นเลยนะครับโหเสียดายมาก ดูสองมุม วิวสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับวิวสวยมาก ไปครับ ทีนี้ต้องรับกลับสู่ช่อง OneManTrip นะครับเที่ยวคนเดียวนี้เราก็มาอยู่ อีกวัดหนึ่งนะครับ อี พี นี้เราจะพามาดูวัด อีกวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเสือนะครับ คือวัดบ้านถ้ำนะครับวัดนี้ แลนด์มาร์คสำคัญคือ บันไดที่เป็นมังกรนะครับเป็นแล้วบันไดสูงขึ้นไปบนภูเขานะครับขึ้นไปข้างบนเป็นเป็นถ้ำนะครับ แต่นี้ผมจะพาทุกคนไปดู ที่ที่ลับที่คนไม่ค่อยได้ขึ้นไปกันนะครับเป็นยอดมีเจดีย์สีทองนะครับจะเห็นวิว แม่น้ำแม่กลองแบบพาโนรามาเลยนะครับแบบเป็นวิวสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไง ติดตามกันไปดูนะครับผม เที่ยวกันครับขี่เวฟเที่ยว แบกเป้เที่ยวกันครับ วัดบ้านถ้ำไปครับ คือแลนด์มาร์คสำคัญของวัดนี้นะครับเป็น วัดบ้านถ้ำนะครับเป็นมังกรเป็นบันไดมังกรขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นถ้ำข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดนู่นกันนะครับยอดนู่นนะครับที่ไม่ค่อยมีคนขึ้นนะมันจะสูงหน่อย ยังไงเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็น บันไดอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เจอแต่บันไดนะก็ ไม่อย่างช่วงนี้ยังไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับคือที่ขึ้นไปบนเขานะครับเดี๋ยวจะมันจะมีช่วงที่ชันๆก็คือด้านบนอีกนะครับขึ้นไปเหนือถ้ำขึ้นไปบนยอดนะครับที่เราจะขึ้นไปกันนะครับ เราจะไปดูวิวแบบพาโนรามานะครับ มีเขื่อนแม่กลองนะครับ สวยมาก บันไดก็ยังไม่ไม่ชันเท่าไหร่แรกๆยังไม่ชันนะครับแต่ขึ้นไปข้างบนชันกว่านี้เยอะ เริ่มชันขึ้นมาหน่อย คนก็ เริ่มสายแล้วคนก็เริ่ม เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ มาเที่ยวที่นี่ได้หลายวัดนะครับมาก็ วัดถ้ำเสือวัดบ้านถ้ำ มี จามจุรีก็ไปได้อีกนะครับจามจุรียักษ์นะ มาเส้นเดียวกันเลยเนี่ยครับไม่ไกล
มันไม่มี
มาทีเดียวได้หลายที่เลยนะครับ
เป็นสภาวะธรรมที่เกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นเอง ไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา จิต
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันครับ
ปกติ ธรรมก็เป็นอย่างนี้เป็นปกติ อย่าคิดว่ามีอะไรผิดธรรมดาเป็นอันขาด
โอ้ พอเราเดินเข้ามาใน หัวมังกรแล้วนะครับมันก็ จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ ข้างหน้าก็จะมี เป็นภาพวาดสวยๆนะครับ เข้ามาในตัวมังกรนะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ผมเริ่มร้อนแล้วเมื่อเช้าหนาว อันนี้เริ่มร้อนแล้ว ถ้าจะมาแค่ ถ้ำ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ เด็กขึ้นมาได้ ตัวเล็ก ไกลปะลูก อีกไกลไหมครับ ไกลเลย ลุงจะไม่ไหวนะ โอ้ละ ตัวเล็กบอกไกลนะ จะถึงยอดแล้วตัวเล็กบอก ถึงแล้วนะครับก็ หยอกเล่นกับเด็กไป ก็ถึงยอดข้างบนแล้วนะครับ โอ้ เริ่มจากข้างล่างนู่นนะ นี่จะเป็น วิวเขื่อนแม่น้ำแม่กลองนะ เรายังไม่เสร็จแค่นี้นะ เหนื่อย เราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปบน ในถ้ำนะครับ สูงขึ้นไปอีก เนี่ยถ้าใครจะมาแค่ ไหว้หลวงพ่อถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราชนะครับกับแม่ย่าบัวขี้นะ ก็ถึงแล้วนะครับ ก็เข้าไปไหว้ในนี้ได้เลย โอ้ยเหนื่อย ส่วนมากคนก็จะมาประมาณนี้กันนะครับ แต่เดี๋ยวเราลงมา เราขึ้นไปข้างบนอีก ดูทางขึ้นไปข้างบนครับโอ้ชันใช่ไหม โอ้ เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนกันต่อครับ อันนี้เราขึ้นมา ด้านบนสูงแล้วนะ เหนื่อย หอบ ร้อน พอขึ้นด้านบนมา เลยจากถ้ำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นทางบันไดปูนนะ นะครับ บันไดปูนแบบนี้ เป็นบันไดปูนนะ ขึ้นมาก็ แต่เด็กก็ขึ้นมาได้นะเด็กขึ้นมาเยอะ คนก็เริ่มขึ้นมาแล้ว คนเหนื่อย เนี่ย มันก็เริ่มชันบ้าง โอ้ย โอ้ แต่วิว คุ้มกับคันเหนื่อย โอ้ ขึ้นมาสูงมากดู ขึ้นมาจากบน เหนื่อยเลย ก็ ขึ้นมาหมด ไปครับ แบบไปเที่ยวกัน โอ้ยเหนื่อย พอเรามาถึงครึ่งทางก็จะมี ศาลาให้พักนะครับ ยังไม่ถึงยอดนะ ศาลานี่ยังไม่ถึงยอดนะ แต่ก็อีกไม่ไกล มีศาลาให้เราพัก ให้ศาลา พัก พักระหว่างทาง ดูวิวครับ โอ้ดูวิว พาโนรามาไหม อันนี้ยังไม่ จุดสุดยอดนะ มีจุดสุดยอดมากกว่านี้กันนะ โอ้ยหน่อยเดียวครับ ไหวแล้ว ถอดเสื้อแล้ว ร้อนครับโอ้ ใช้ได้เลยร้อน โอ้เหนื่อยจริง โอ้ย โอ้โห เหนื่อยจริงๆ แต่ก็อีกไม่ไกลครับ ก็จะถึง ด้านบนสุดเหรอ ข้างหน้าก็เป็นป่าทึบเหมือนกันนะ แต่วิว ก็คุ้มกับการเดินขึ้นมานะครับ โอ้ โอ้ ข้างบนก็มีห้องน้ำนะ ถ้าใครจะมาแล้ว กลัวว่าจะปวดเยี่ยวปวด หนักเบานะครับมีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำให้เข้านะครับ แล้วก็มีถังขยะให้ทิ้งนะ มาเที่ยวแบบนี้ ควรรักษาความสะอาดนะครับ ไม่ควรทิ้งไว้นะครับเป็นป่าครับเนี่ยห้องน้ำ มีห้องน้ำให้เข้านะครับ มีถังขยะให้ทิ้ง ทิ้งให้มันเต็มนะครับ ทิ้งให้ตรงนะครับถ้ามันเต็มก็ ถือทิ้งล่างได้ครับ ไม่หนัก ถือขึ้นมาได้ก็ ต้อลงไปได้นะครับ ช่วยกัน รักษาความสะอาด โอ้ย ใกล้แล้ว หน่อยเดียวครับ หน่อยเดียวจะถึงแล้ว โอ้ย สุดยอด มุมลับ ลับจริงๆ โอเคครับ ไปครับ โอ้ย โอ้ย เรามาถึงแล้ว ถึงยอดแล้วนะครับ โอ้ย ยอดของวัดบ้านถ้ำนะครับ เจดีย์สีทองด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีพระนะครับ ให้เป็นเจดีย์ มาถึงตอนนี้ร้อนมาก สิบโมงสิบเจ็ดนะครับ โอ้ได้เรื่องเลย โอ้ เจดีย์สีทองครับ นี่จะเป็นด้านบนสุดของวัดบ้านถ้ำนะครับ จะมีพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับ พระบอกนะครับ โอ้ย ดูวิวครับ วิว พาโนรามาไหม สวยมาก ไม่ได้ตัดต้นไม้ โอ้ย ถ้าตัดต้นไม้นะครับจะเห็น วิวสวยไปยัน เห็นยันวัดบ้าน วัดถ้ำเสือนู่นเลยนะครับโหเสียดายมาก ติดต้นไม้ โอ้นู่นครับ เห็นไปยัง นู่นเลยตัวมังกรเลยนู่นเลยนะครับ โอ้เสียดายอะ โอ้ย มาถึงด้านในถ้ำนะครับข้างในถ้ำก็จะมี หลวงพ่อใหญ่ พระพุทธชินราชนะครับ อยู่ด้านในถ้ำนะครับ ก็จะมี พระ รดน้ำมนต์ให้นะครับ นี่จะเป็น หลวงพ่อใหญ่ชินราชนะครับ สวยงามนะครับ เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ถ้ำข้างบนทะลุลงมาเนี่ยครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้
นะโมตามุตุระตังปานิกายิติยะอิโตตระมุตโตเต
ก็ จบไปแล้วนะครับกับทริปวัดบ้านถ้ำนะครับ มุม ถ่ายรูปพาโนรามานะครับ ก็สวยๆกันนะครับ แล้วบนนู้นใครมาก็เชิญชวน พี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันนะครับ วัดบ้านถ้ำใกล้ๆวัดถ้ำเสือนะครับ ก็ทริปนี้กับสวัสดีครับผม เจอกันทริปหน้าจะไปไหน แบกเป้เที่ยวขี่เวฟเที่ยวกันครับ ไปครับ
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ เติมอีกหน่อยเดียวก็พอแล้วข้าวเรา